สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้พบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูอ้อมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนนะคะ การบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าถ้าเรามา คิด ในเลขโจทย์ของการบวกลบคูณหารระคนเนี่ยแบบไม่มีวงเล็บมันมีขั้นตอนการคิดอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือวิชาคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ พร้อมกับเปิดไปในหน้า 179 นะคะ และนักเรียนจะเจอหน้านี้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนรีบเปิดนะคะ พร้อมกับฟังคุณครูอธิบายนะคะ เพราะว่าการที่ไม่มีวงเล็บเนี่ยมันขั้นตอนมันไม่เหมือนกับแบบมีวงเล็บนะคะ ขั้นตอนมันจะต่างกันเนาะ เปิดแล้วนะคะเมื่อนักเรียนเปิดแล้วนะคะ เราจะมาดูในหน้า 179 นะคะลำดับขั้นตอนการดำเนินการนะคะลำดับขั้นตอนการดำเนินการสำหรับโจทย์การบวกลบคูณหารระคนที่ไม่มีวงเล็บ นักเรียนฟังให้ดีนะคะ ที่ไม่มีวงเล็บมีข้อตกลงว่าให้คำนวณบวกหรือลบตามลำดับจากซ้ายไปขวา จากซ้ายไปขวานะคะ พิจารณาวิธีหาคำตอบของโจทย์นะคะ โดยการบวกลบคูณหารระคนต่อไปนี้นะคะ นักเรียนดูวิธีดูก่อนนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้า บวกลบนะคะ บวกหรือลบตามลำดับจากซ้ายไปขวา นะคะ จากซ้ายไปขวา พิจารณาวิธีการหาคำตอบของโจทย์การบวกลบคูณหารระคนต่อไปนี้ ถ้าในกรณีมีลบมีบวกแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะต้อง วิธีทำลบนะคะทำลบ จากซ้ายก็คือตัวหน้าใช่ไหมคะ บวก9ลบ3นะคะ9ลบ3ได้เท่าไหร่ใส่คำตอบ9ลบ3เหลือ6นะคะ บวกกับ2ก็คือนี้จากซ้ายไปขวานะคะ6บวก2เท่ากับ8นั่นเองนะคะ เมื่อตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขจะพบว่าได้คำตอบเท่ากับ8นะคะ ซึ่งเป็นการคำนวณการลบก่อนโดยแล้วจึงคำนวณการบวกตามมานะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่6ด้านนี้นะคะ ตัวอย่างที่6หาผลลัพธ์ของ7บวก8ลบ5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราจะต้องทำซ้ายก่อนนะคะ ก็คือ7บวก8ทำ7บวก8 7บวก8เป็น15ได้15ใส่ตัวเลขไว้ แล้วก็เรามาหาผลลัพธ์อีกก็คือหาผลลบ ลบ 5 นั่นเองนะคะ 15 ลบ 5 เหลือ 10 นะคะทำจากซ้ายมือก่อนนะคะ ต่อมาตัวอย่างที่ 7 หาผลลัพธ์ของ 15 ลบ 4 บวก 3 15 ลบ 4 บวก 3 เราก็ทำ 15 ลบ 4 ก่อน 15 ลบ 4 เหลือ 11 และก็นำ 11 มาบวกกับ 3 ซึ่งยังไม่ได้ทำการหาผลลัพธ์นะคะ ก็คือ 11 บวก 3 ได้เท่ากับ 14 นั่นเองนะคะ จากตัวอย่างข้อ 6 ตัวอย่างที่ 6 และตัวอย่างที่ 7 เมื่อตรวจสอบได้โดยใช้เครื่องคิดเลข จะพบว่าได้คำตอบเท่ากับ 10 และ 14 ตามลำดับนะคะ นักเรียนสามารถลองคิดในเครื่องคิดเลขดูซิว่ามันตรงไหมนะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าในกรณีที่เป็นบวกหรือลบจะต้องทำจากซ้ายไปขวานะคะ ต่อมาในหน้า 180 นะคะสำหรับโจทย์การคูณหารระคนที่ไม่มีวงเล็บ มีข้อตกลงว่าให้คำนวณคูณหรือหารตามลำดับจากซ้ายไปขวา ถ้ามันมีคูณนะคะ หรือมีหารอยู่ในโจทย์นะคะ ให้นักเรียนทำตามลำดับได้เลยก็คือจากซ้ายไปขวาทำซ้ายแล้วก็ค่อยไปทำขวามือนะคะ เช่น 8 หาร 2 คูณ 4 3 ตัวนี้นักเรียนก็ทำ8หาร 2 ก่อนนะคะ8หาร 2 2 อะไรได้ 8 2 1 2 2 2 4 3 2 3 6 2 4 8 ใส่ผลลัพธ์ไว้ แล้วก็นำมาหาผลลัพธ์อีกด้านขวามือก็คือคูณ 4 นั่นเอง 4 4 เป็น 16 นะคะทำจากซ้ายไปขวานะคะ เมื่อตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขนะคะ จะพบได้คำตอบเท่ากับ 16 ซึ่งเป็นการคำนวณการหารก่อนแล้วจึงมาคำนวณการคูณนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 8 หาผลลัพธ์ของ5คูณ4หาร 2 เราก็ทำซ้ายก่อนเลยทำคูณก่อน5คูณ4ได้เท่าไหร่ ได้ 20 และนำมาหารด้วย 2 นะคะ หารด้วย 2 2 อะไรได้ 20 2 10 เป็น 20 นั่นเองนะคะ ต่อมาตัวอย่างที่ 9 นะคะ หาผลลัพธ์ของ7คูณ3หาร 3 นะคะ วิธีทำเราก็ทำคูณก่อนเลยนะคะทำคูณก่อน7คูณ3ได้ 21 นะคะ แล้วก็พอได้ผลลัพธ์แล้วเราก็นำมาหาร 3 3 อะไรจะได้ 21 ก็คือ 3 7 21 นั่นเองนะคะ จากตัวอย่างที่ 8 ที่ 9 นะคะ เมื่อตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขก็จะพบว่าได้คำตอบเท่ากับ 10 และ 7 ตามลำดับนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้า 181 นะคะ ในหน้า 181 นะคะสำหรับโจทย์การบวกลบคูณหารระคนที่ไม่มีวงเล็บ คุณครูขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีข้อตกลงว่าขั้นที่ 1 นะคะ ให้คำนวณคูณหรือหารตามลำดับจากซ้ายไปขวา ให้คำนวณคูณ หรือหารตามลำดับจากซ้ายไปขวานะคะ ขั้นที่ 2 ให้คำนวณบวกหรือลบตามลำดับจากซ้ายไปขวา นักเรียนดูนะ พิจารณาวิธีหาคำตอบของโจทย์การบวกลบคูณหารระคน เช่น ในโจทย์เนี่ยจะมีทั้งลบ จะมีทั้งคูณ หรือจะมีทั้งบวก จะมีทั้งหารประมาณนี้นะคะ ให้ขั้นแรกเนี่ยนักเรียนจะต้องทำที่เป็นคูณหรือหารก่อนนะคะ ขั้นแรกนักเรียนจะต้องทำคูณหรือหารก่อนจากซ้ายไปขวา แล้วก็ค่อยมาทำบวกหรือลบจากซ้ายไปขวานั่นเอง เช่นดูนะคะ9ลบ1คูณ4นะคะ วิธีทำมันมีทั้งลบและทั้งคูณใช่ไหมคะ มีทั้งลบและทั้งคูณ นักเรียนก็จะต้องทำคูณก่อนนั่นเอง ทำคูณก่อนก็คือ1คูณ4 1คูณ4เท่ากับเท่าไหร่1คูณ4ก็ได้4 9เอามาใส่แล้วก็เอามาลบกับ4ที่ได้9ลบ4เหลือ5เขาบอกว่าเมื่อตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขก็จะพบว่าได้คำตอบเท่ากับ5ซึ่งเป็นการคำนวณ ซึ่งเราจะต้องคำนวณการคูณก่อนนะคะ แล้วจึงคำนวณการลบนั่นเองนะคะ ต่อมาดูตัวอย่างที่10นะคะ หาผลลัพธ์ของ94ลบ18หาร2ถ้าในกรณีมีแบบนี้ให้นักเรียนทำอะไรก่อนทำหารก่อนนะคะ จากซ้ายไปขวาทำหารก่อนก็คือขั้นที่1หา18หาร2ก่อนนะคะ หา18หาร2 18อะไรจะได้2หรือ2อะไรจะได้18 2 9 18ลบกันเหลือ0วิธีการหารคำตอบจะอยู่ด้านไหนคำตอบจะอยู่ด้านบนนั่นเองนะคะ ต่อมาขั้นที่2ก็จะนำ94ตัวที่เหลือเนี่ยไปลบกับอะไรนำ94ลบด้วยผลหารที่ได้ก็คือ9นั่นเอง94ลบ9ก็เหลือ85นั่นเองคำตอบก็คือ85นะคะ ต่อมามาดูตัวอย่างที่11นะคะ หาผลลัพธ์ของ85คูณ7ลบ379ในกรณีแบบนี้ครูบอกเลยว่านักเรียนจะต้องทำคูณหรือหารก่อนนะคะทำคูณหรือหารก่อนเลย แล้วค่อยไปบวกหรือไปลบนะคะที่เป็นขั้นที่2นะคะ ถ้าเจอแบบนี้ให้ทำคูณก่อน หรือถ้าเจอหารก็ให้ทำหารก่อนได้เลยนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ ขั้นที่1หา85คูณ7ก่อน ก็คือ85คูณ7คูณกันได้ 595 นะคะ นี่คือคำตอบ ขั้นที่ 2 นักเรียนก็นำผลคูณที่ได้มาลบด้วย 379 นะคะ ก็คือ 595 ลบด้วย 379 คำตอบก็คือ 216 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่าง คุณครูจะเน้นตัวอย่างนะคะ อ่ะ ลองมาดูแบบนี้ การบวกลบคูณหารละคนที่ไม่มีวงเล็บ ถ้าเป็นบวกหรือลบ นักเรียนสามารถทำจากซ้ายไปขวาก่อนได้เลย ก็คือทำอันแรก อันนี้โจทย์นี้ก็คือ 910 ลบ 120 บวก 111 นักเรียนก็ทำ 910 ลบ 120 ก่อนได้เลยนะคะ 910 ลบ 120 ได้เท่ากับ 790 บวกด้วยตัวที่เหลือก็คือตัวนี้ 111 นะคะ ก็เท่ากับ 901 นั่นเอง หรือ 901 นะคะคำตอบก็คือ 901 วิธีคิด เขาบอกว่าให้คำนวณบวกหรือลบตามลำดับจากซ้ายไปขวา อันนี้คือตัวอย่างของคุณครูนะคะ ต่อมา 81 หาร 9 คูณ 2 วิธีทำถ้าในกรณีมีหารกับมีคูณนะคะทำอะไรก่อนได้เลยทำหารก่อนก็คือ 81 หาร 9 นะคะ ถ้าในกรณีที่มีคูณหรือหาร มีบวกหรือลบก็ทำไปตามลำดับซ้ายไปขวาก่อนได้เลย แต่ถ้าอีกในกรณีหนึ่งที่เป็นคูณกับลบ นักเรียนจะต้องทำคูณก่อนแล้วไปลบใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนี้ 81 หาร 9 9 อะไรที่ 81 ก็คือ 9 9 81 คูณด้วยจำนวนที่เหลือก็คือ 2 คูณได้ 2 9 คูณ 2 เป็น 18 นั่นเอง ตอบ 18 นะคะ ขั้นที่ 2 เรามาคูณกันแล้ว ต่อมาวิธีคิดก็คือให้คำนวณคูณหรือหารตามลำดับจากซ้ายไปขวานั่นเองนะคะอ่ะต่อมามาดูในกรณีที่เป็นลบและเป็นคูณนะคะ เป็นลบและเป็นคูณ คุณครูบอกว่านักเรียนจะต้องทำอะไรก่อนอันดับแรกทำผลคูณก่อนนะคะทำผลคูณก่อนก็คือ 12 คูณ 7 นั่นเองนะคะทำผลคูณก่อน 12 คูณ 7 ได้ 84 แล้วนำมาลบกับตัวเลขที่เหลือก็คือ 115 ได้ 31 นั่นเองนะคะ วิธีคิดนะคะ 1 ให้คำนวณคูณหรือหารก่อน แต่ในข้อนี้มันเป็นคูณใช่ไหมคะ เราก็ทำคูณก่อนเลย แล้วค่อยไปทำการลบนะคะ หรือการบวกตามลำดับนั่นเองนะคะ ในข้อนี้เป็นลบเราก็ทำการลบนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ให้นักเรียนได้หยิบแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ พร้อมกับเตรียมดินสอยางลบได้เลย และก็ให้นักเรียนเปิดในหน้า 125 นั่นเองนะคะ เตรียมเปิดได้เลยค่ะ แล้วจะเจอนี่เลย หาผลลัพธ์ของโจทย์ต่อไปนี้นะคะ ก็คือข้อ 9 ใหญ่ของเรานะคะ ในหน้า 125 ให้นักเรียนเปิดได้เลยนะคะ เมื่อเปิดแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำนะคะ หาผลลัพธ์ของโจทย์กันนะคะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่1 20ลบ3คูณ4 20ลบ3คูณ4คุณครูบอกว่าถ้าเจอโจทย์แบบนี้ลบกับคูณให้นักเรียนทำอะไรก่อนเลย ให้นักเรียนทำ คูณก่อนนะคะ ให้นักเรียนทำคูณก่อนก็คือนำ3คูณ4 3คูณ4เป็นเท่าไหร่คะ ท่องแม่3หรือแม่4ก็ได้ผลลัพธ์เท่ากัน4 1 4 4 2 8 4 3เป็น12นะคะ4 3 12ก็ให้นักเรียนใส่12ไว้12แล้วมาลบกับ20 20ลบ12เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ8นั่นเองง่ายๆเลยนะคะต่อมาข้อที่2ถ้าเป็นหารกับบวกนักเรียนทำอะไรก่อน ทำหารก่อนนะคะนักเรียนทำหารก่อนเลยลูก3อะไรได้15 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5เป็น15เอา27บวกกับ15ขอโทษค่ะ27บวก5 27แล้วนับเพิ่มไป5 4 27 28 29 30 31 32ตอบ32นั่นเองนะคะไม่ง่ายเลยถ้านักเรียนเข้าใจในสิ่งที่คุณครูอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะคะต่อมาถ้ามีบวกกับมีหารถ้ามีบวกกับมีหารเราจะทำอะไรก่อนดี ถ้ามีบวกกับมีหารให้นักเรียนทำหารก่อนนะคะก็คือ21หาร7นั่นเอง21หาร7 7อะไรได้21คะ7 1 7 7 2 14ช่วยคุณครูหารหน่อยเร็ว7 3 21ใส่3ไว้7 3 21นำ42มาบวกกับ3 42นับเพิ่มไป3สิ42 43 44และ45นั่นเองนะคะตอบ45ต่อมาข้อที่4นะคะข้อที่4ก็คือมีคูณกับมีบวก5คูณ16บวก11เราทำอะไรก่อนดีนะ เราทำคูณก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็ค่อยมาบวกเป็นอันดับที่2 5คูณ16ตั้งเลย16คูณ5 5 6 30ใส่0ทด3 5 1 5 5บวก3เป็น80ได้80บวกกับ11เป็นเท่าไหร่คะคิดแบบไว1ทด1 1บวก0 0บวก1ได้1 8บวก1เป็น9ตอบ91ใช่ไหมคะถูกต้องต่อมาข้อที่5 36หาร6ลบ5ถ้ามีหารกับมีลบนักเรียนจะทำอะไรก่อนคะ นักเรียนจะต้องทำหารก่อนนั่นเองนะคะนักเรียนจะต้องทำหารแล้วค่อยไปลบนะคะ6อะไรจะได้36 6 1 6ทองแม่6เลย6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36ได้6 6ลบ5เหลืออะไร6ลบ5เหลือ1นั่นเองนะคะไม่ยากเลยถ้านักเรียนเข้าใจหลักในการคิดนะคะตามขั้นตอนนะคะและให้นักเรียนได้เขียนคำตอบตามคุณครูนะคะและคุณครูก็จะให้นักเรียนทำเพิ่มอีก5ข้อนั่นเองค่ะ ก็คือข้อที่6แล้วก็ข้อ6 7 8 9 10นั่นเองนะคะบอกวิธีการคิดสักนิดนึงกลัวนักเรียนจะลืมนะคะข้อที่6ให้ทำ78ลบ29คูณ2เอ๊ะเราต้องทำขั้นไหนก่อนนะ ทำการคูณก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปทำ ลบนั่นเองต่อมา85คูณ4ลบ126เอ๊ะทำขั้นไหนก่อนนะ ทำคูณก่อนแล้วก็ค่อยไป ลบ126ข้อ8 115ลบ72หาร8เอ๊ะทำอะไรก่อนนะ ทำหารก่อนก็คือ78หาร2แล้วก็นำไปลบกับ115ข้อ9เอ๊ะ523ลบ27คูณ5เราจะทำอะไรก่อนนะ ทำคูณก่อนนั่นเองนะคะ27คูณ5แล้วก็นำไปลบกับ23นั่นเองเมื่อได้ผลลัพธ์มาแล้วนะคะข้อที่10ถ้ามีบวกแล้วก็มีลบอย่างนี้ง่ายๆเลยนักเรียนอาจ ทำจากตรงนี้ได้เลย 649 บวก 130 ลบ 1 เอ้ย ลบ 54 นักเรียนทำใน 649 บวก 130 ได้เลย ได้ผลลัพธ์แล้วก็มาลบกับ 54 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะมาเฉลย 6 ข้อ 5 ข้อนี้นะคะ คุณครูจะมาเฉลย 5 ข้อนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่ต้องส่งงานนะคะ ยังไม่ต้องส่งงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายส่งทีเดียวหน้านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องในการบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บ ถ้านักเรียนดูหรือฟังที่คุณครูอธิบายตามขั้นตอนนักเรียนจะทำแบบฝึกหัดชิ้นนี้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ข้อสอบจะมีนะคะในรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนได้ทำเอง คิดด้วยมือ ห้ามใช้เครื่องคิดเลขเด็ดขาดนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ